สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่เอาตำแหน่งเป็นเดิมพันโค้ชมาโน่เผยไม่ชนะสมควรออกออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกมาโน่ลั่นก่อนทีมชาติไทยบูสิงคโปร์ถ้าแพ้ผมก็สมควรโดนไล่ขอสู้ถวายหัวมาโน่โพกิ้งกับกุนซือใหญ่ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราพร้อมด้วยวัชพลแก้วผลึกผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมการฝึกซ้อม Official Training ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนก่อนที่จะนำทัพช้างศึกเจอกับสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่มสี่นัดที่สองในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนโดยทางด้านมาโน่โพกิ้งได้พูดถึงสภาพความพร้อมของทีมชาติไทยซึ่งก็ระบุว่าตอนนี้เราจะไม่มีชนาธิปกับพรรษาเหมวิบูลย์ที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้แต่ก็มีธีรศิลป์แดงดาที่ลงซ้อมกับทีมจนเกือบสมบูรณ์แล้วน่าจะมีชื่อในเกมนั้นนี้ได้ สิ่งที่เราคุยกันก็คือเป็นเกมที่ประมาทไม่ได้เพราะพวกเขาก็แพ้มาในเกมแรกมันเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเราเช่นกันและเป็นเกมที่อันตรายของเราแต่เรามีความมั่นใจที่จะกลับมาเราจะเชิดหน้าขึ้นแล้วลุยกันใหม่ไม่เสียเวลาไปคิดถึงเกมกับจีนแล้วเพราะเราต้องการสามแต้มในเกมนี้เท่านั้นนั่นคือสิ่งที่เราโฟกัสส่วนเรื่องอนาคตการคุมทีมของมาโน่ผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามว่าถ้าหากแพ้เกมนี้อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเขากับทีมชาติไทยมีความกดดันหรือไม่นั้นมาโน่กล่าวสั้นๆว่าถ้าแพ้ก็สมควรที่จะไล่ผมออก โดยผู้สื่อข่าวนะครับถามต่อถึงประเด็นที่ว่าโค้ชได้ติดตามข่าวสารทางโลกโซเชียลบ้างหรือเปล่ารวมไปถึงกำชับนักเตะเรื่องการเสพโลกโซเชียลมีเดียหรือไม่อย่างไรโค้ชมาโน่บอกว่าโซเชียลสมัยนี้มันมีอิทธิพลมากก็จริงอาจจะมีการล้ำเส้นบ้างเช่นส่งข้อความส่วนตัวมาแต่ตัวเองได้ปิดโซเชียลไปตั้งแต่ก่อนเกมกับจีนแล้วแต่ว่าตัวเองก็ไม่สนใจและมีสมาธิกับเกมนี้ตั้งใจเก็บสามคะแนนให้ได้ตัดสิ่งรบกวนต่างๆออกไปแล้วมีสมาธิกับเกมนี้เท่านั้นนะครับโอ้โห มาโน่ผวาโค้ชสิงคโปร์ฟาดประโยชน์เด็ดก่อนเกมฉะทีมชาติไทยทาคายุกิ นิชิกายะเฮดโค้ชของทีมชาติสิงคโปร์ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพบกับทีมชาติไทยทาคายุกิ นิชิกายะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติสิงคโปร์ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพบกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่มสี่นัดที่สองในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงชมถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นายใหญ่ชาวญี่ปุ่นกล่าวว่านักเตะไทยมีความสามารถเฉพาะตัวสูงมากแถมยังเล่นตามแทคติกได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นสำหรับพวกเราแล้วทีมชาติสิงคโปร์การเล่นเกมรุกและเกมรับให้ละเอียดรอบคอบจึงเป็นสิ่งสำคัญ จริงอยู่เราเคารพและตระหนักถึงคุณภาพของทีมชาติไทยแต่เมื่อลงเล่นในบ้านพวกเราจะใช้ประโยชน์จากความคุ้นเคยในสนามและเสียงเชียร์จากแฟนๆให้ดังกว่าเริ่มให้ได้มากที่สุดเหมือนเป็นผู้เล่นคนที่สิบสองสิงคโปร์ต้องรวบรวมพลังรวมเป็นหนึ่งไม่ใช่แค่ผู้เล่นในสนามแต่รวมไปถึงแฟนบอลทุกคนด้วยเพราะพวกเราคือวันทีมสิงคโปร์แฟนบอลจะเป็นปัจจัยสำคัญให้เราเอาชนะทีมชาติไทยได้รับรองไทยต้องโกรแน่ๆค่ำคืนนี้จะได้รู้กันกองเชียร์เข้ามากันเยอะๆนะครับนี่คือฝากประโยคเด็ดก่อนเกมฉะทีมชาติไทย ด่วนเปิดโฉมสามกุนซือตัวเต็งหัวหน้าโค้ชคนใหม่ทีมชาติไทย จากผลงานที่มาโน่ โพลกิ้งทำทีมพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติจีนในนัดแรกกระแสมาแรงอย่างมากหลังจากจบเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เราก็เลื่อนนัดที่สองพบกับทีมชาติจีน โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตอนนี้มีสามรายชื่อกุนซือตัวเต็งที่จะเข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่แทนมาโน่ โพลกิ้งแล้วประกอบไปด้วยรายแรกมาชาทาดะอิชิอิจากประเทศญี่ปุ่นรายที่สองปาร์คฮังซอจากเกาหลีใต้ ส่วนรายที่สามเป็นเคซุเกะฮอนดะจากญี่ปุ่นซึ่งทั้งสามคนต่างก็กำลังว่างงานและเปิดใจแล้วนะครับว่าเลือกอยากจะคุมทีมชาติไทยและหวังที่จะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ให้ได้แฟนช้างศึกอยากให้ใครล่ะครับมาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยมากที่สุดนะครับ เดอะตุ๊ก say no แล้วปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับตำนานกองหน้าทีมชาติไทยของเรานะครับได้ตอบทันควันหลังจากถูกถามพร้อมเป็นกุนซือทีมชาติไทยหรือไม่มีการถามถึงคำถามไปที่เดอะตุ๊กตำนานกองหน้าทีมชาติไทยว่าอยากจะเป็นกุนซือทีมชาติไทยหรือไม่เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนตอบว่าผมจะเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลจะเป็นโค้ชไปทำไมผมมันเลยเวลาเป็นโค้ชมาแล้วแต่ถ้าเป็นที่ปรึกษาไปบอกข้อมูลหาวิธีพัฒนาอันนี้โอเคคือผมมันไปได้ไกลกว่าโค้ชแล้วถามว่าทำไมได้ไหมทำได้แต่ว่ามันเลยเวลาไปแล้วคือตามความเป็นจริงผมต้องการสมัครเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาของผมผมก็ต้องถอยออกมาแต่ตำแหน่งอื่นในสมาคมก็มีเยอะแยะไปสมัครได้ถ้าเขาไม่เอาเราก็กลับไปทำงานของเราเหมือนเดิมสี่ปีนี้ไม่ได้สี่ปีข้างหน้าผมก็จะสมัครอีก ปีวิวสิงคโปร์ปะทะไทยสถานการณ์บังคับช้างศึกต้องชนะเพื่อต่อลมหายใจศึกคัดบอลโลก สองพั ยี่สิบหก ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับมีคิวลงสนามเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม ซี นัดที่สองพบกับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรง และเช่นเคยนะครับวันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลสำคัญๆเพื่อพาแฟนบอลไปอุ่นเครื่องส่องความพร้อมของนักเตะทั้งสองฝั่งฝั่งไทยและฝั่งสิงคโปร์รวมถึงสถิติต่างๆที่น่าสนใจมาฝากก่อนเกมในนัดนี้เกมที่จะชี้ชะตาทัพช้างศึกว่าจะได้ลุ้นไปต่อหรือไม่ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะครับ เราเริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมของทีมชาติไทยของเรานะครับอันดับที่หนึ่งร้อยสิบสองของโลกเริ่มจากสภาพความพร้อมของทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะทีมจะขาดสองผู้เล่นคนสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมนัดก่อนอย่างชนาธิปสงกสินและพรรษาเหมวิบูลย์แน่นอนแล้วขณะที่ในรายของธีรศิลป์แดงดาทางมาโน่ โพลกิ้งเปิดเผยว่ากองหน้าในวัยสามสิบห้าปีมีการดีขึ้นเรื่อยๆและคาดการณ์ว่าน่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้ทั้งนี้คาดการณ์ว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมจะมีการปรับเปลี่ยนทัพเล็กน้อยนะครับจากเกมล่าสุดซึ่งตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังคงจะเป็นปฏิวัติคำไหมส่วนเซนเตอร์แบ็กเป็นกฤษดากาแมนจับคู่กับเอเดสดอลเลาะโดยมีธีรทรบุญมาทันสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมและยืนแบ็กซ้ายส่วนทางด้านขวานะครับเป็นคริสตองโดด้านข้างโอกาสก็จะเป็นสารัชอยู่เย็นยืนจับคู่กับปกเกล้าอนันต์โดยมีพิทวัฒน์สุจิตธรรมกุลวีระเทพป้อมพันธ์เป็นตัวสอดแทรกส่วนแนวรุกก็ยังคงเป็นสุภโชคสารชาติที่ทำงานร่วมกับบดินทร์พลาและคาดการณ์ว่าน่าจะส่งเอกนิษฐ์ปัญญาจากทีมอุระเรดไดมอนด์เป็นตัวจริงแทนชนาธิปและหน้าเป้าเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับ ต่อมาเรามาดูความพร้อมของทีมชาติสิงคโปร์อันดับโลกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าของโลกทีมชาติสิงคโปร์ชุดนี้อยู่ในการดูแลของทาคายุกินิชิกายะ กุนซือชาวญี่ปุ่นที่เข้ามารับงานคุมทีมตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสอง โดยก่อนเข้าสู่โปรแกรมคัดบอลโลกทีมของนิชิกายะทำผลงานในเกมอุ่นเครื่องหกนัดด้วยการชนะสองเสมอสามและแพ้ไปหนึ่งส่วนในเกมรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบแรกพวกเขาเอาชนะทีมชาติกวมไปได้แบบไปกลับ สองหนึ่ง และ หนึ่งศูนย์ ขณะที่การแข่งขันนัดแรกของรอบสองพวกเขาก็บุกไปพ่ายต่อเกาหลีใต้แบบขาดลอยถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับ เกมนี้นะครับนิชิกายะพยายามปลุกใจลูกทีมให้ลืมความผิดหวังจากนัดล่าสุดและทำงานให้หนักในเกมพบกับทีมชาติไทยซึ่งจากสถานการณ์บนหน้าตารางคะแนนของไทยกับสิงคโปร์นั้นไม่ได้ต่างกันเลยทั้งสองทีมต่างต้องการสามแต้มแรกเพื่อโอกาสเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ขณะที่สภาพความพร้อมของทีมชาติสิงคโปร์อยู่ในจุดที่ดีนำทีมมาโดยสองนักเตะที่ค้าแข้งในไทยลีกกับ บี จี ปทุมอย่างอิฟันฟันดี้หวานใจของแอนโทนีโพซิลที่เพิ่งคว้ารองอันดับที่หนึ่งการประกวด Miss Universe สองพั พันยี่สิบสาม และไรฮันสจวตแบ็คขวาลูกครึ่งสิงคโปร์เวลในวัย ยี่สิบสาม ปีส่วนในรายอื่นอย่างเช่นฮาริสฮารุนกัปตันเทียมซาวาลฮันนัวจาคอบมาเลอร์และชาซาฮิราน คาดการณ์กันว่าพร้อมเป็นตัวจริงในเกมนี้อย่างแน่นอน ทำไมสามแต้มนัดนี้ถึงสำคัญมากนะครับระดับชี้ชะตาทัพช้างศึกต่อความพ่ายแพ้ตอนทีมชาติจีนนะครับในสนามราชมังคลาส่งผลให้ทีมชาติไทยไร้แต้มจากการลงเล่นในบ้านของตัวเองซึ่งถือว่าร้ายแรงมากเพราะจะทำให้ทีมชาติไทยต้องหันไปโฟกัสกับการควานหาคะแนนจากห้าเกมที่เหลืออยู่ในมือซึ่งแบ่งเป็นเหย้าสองนัดและเยือนสามนัดเนื่องจากว่าการเล่นในบ้านด้วยฟอร์มอย่างที่เป็นปัจจุบันเช่นในเกมพบกับจีนยังมีปัญหาให้ปรับปรุงอีกเยอะขนาดนี้เกมนอกบ้านทั้งสามเกมจะต้องเป็นงานหินของทีมชาติไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การบินไปเยือนสิงคโปร์ในนัดนี้ทีมชาติไทยในมือของมาโน่ โพลกิ้งจึงจำเป็นต้องเน้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะการเล่นเพื่อหวังเก็บสามแต้มไม่ใช่แค่หนึ่งแต้มเพราะหากพลาดเสมอหรือแพ้ขึ้นมาในเกมนี้โอกาสติดหนึ่งในสองของกลุ่มเข้ารอบสามของศึกคัดบอลโลกจะมืดมนกว่าเดิมอย่างไม่ต้องสงสัยเกมนี้นะครับจึงเปรียบดังเกมชี้ชะตาของทัพช้างศึกว่าดังนั้นเกมนี้จึงเปรียบดังเกมชี้ชะตาของทัพช้างศึกว่าจะมีดีพอที่จะเก็บสามแต้มเต็มเพื่อไปทำการบ้านเตรียมสู้รบปรบมือกับสี่นัดที่เหลือในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือไม่ ทีนี้โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงถ่ายทอดสด ทางไทยรัฐทีวีช่องหมายเลข สามสิบสอง นะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน